สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุน้ำประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนก็หมอก็ขออนุญาตขออวยพรนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกประการรวมถึงชาวธาตุน้ำทุกๆคนเลยนะคะที่เป็นชาวมีนกรกฎแล้วก็ชาวพิจิกนะคะเราเริ่มด้วยสถานะความสัมพันธ์คนโสดก่อนเลยนะคะ ขอดูสถานะความสัมพันธ์คนโสดค่ะ จากเรื่องที่ขุ่นมัวในอดีตที่ผ่านมาจากคนที่หลอกลวงหรือจากคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะมันทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกได้บทเรียนราคาแพงเจ็บช้ำหัวใจมาค่อนข้างเยอะเลยนะเหมือนโดนล่าเหยื่อโดนอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้นะอันนี้แล้วก็ไพ่ The High Priestess ความสัมพันธ์ถูกเก็บเงียบคบมานานคุยมานานก็ถูกเก็บเงียบเก็บซ่อนเอาไว้นะคะไม่มีอะไรที่มันชัดเจนคลุมเครือเหมือนใยแมงมุมอันนี้ นะคะแต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะเป็นไปในทิศทางที่ว่าอาจจะมีใครคนหนึ่งที่สนใจคุณอยู่แอบแอบมองแอบแอบชอบคุณอยู่แต่ถามว่าคุณ open กับความสัมพันธ์นี้ไหมก็ open แต่คุณใช้เป็นเด็กถือเหรียญก็คือว่าใช้เหตุและผลกับมันมากขึ้นกับทุกๆความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามานะคะ ทีนี้ขอดูสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมามีอะไรอีกไหมคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกขอ3ใบก่อนทั้งหมด5ชุด โอเคค่ะ ก่อนหน้านี้คุณเจอความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างคลุมเครือมีเรื่องของคนรักเก่าที่เหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเป็นเพื่อนกันใหม่ นะคะแล้วก็โดนแฟนใหม่ของคนรักเก่าตามรังควานหรือว่ามีการส่องโซเชียลมีการโพสต์แขวะโพสต์อะไรกันด้วยอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านหรือชัดเจนเลยว่าเขาไม่ให้คนรักเก่าของคุณกลับมาเป็นเพื่อนกับคุณได้นะคะเหมือนเป็นภาวะที่โดนกีดกันนะคะหรือว่าไม่มีอะไรที่มันดูที่มันจะชัดเจนนะคะหรือว่าคนรักเก่าของคุณคนนี้เหมือนคุณมีความรู้สึกตอนแรกที่อยู่ในภาวะที่ยังรอคอยเขาอยู่นะ ยังมีการรอคอยอยู่ยังมองอยู่มองไปข้างหน้าว่าเอ๊ะมันจะยังไงกันแน่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะมีการกลับมากันอยู่รอบนึงอันนี้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนรักเก่าของคุณมีการกลับวนกลับเข้ามาอยู่รอบนึงนะคะแต่ว่าก็กลับมาความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาแทรกกลางแล้วก็มีพวกเรียกว่ามีนกต่อหรือว่า คนที่เคยเป็นประเด็นเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้กลับเข้ามาวนเวียนแล้วทำให้เกิด ชนวนมีปัญหากันอีกก็เลยทำให้ไม่ได้กลับมาคุยกันอีกนะคะคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเขาคิดยังไง กับชาวธาตุน้ำคะ ที่เขาไม่ยอมไปไหนเพราะว่าบางคนเคยถึงขั้นจะแต่งงานตกลงปรงใจกันแล้วแต่ดันมีปัญหากันก่อนอาจจะมีภาวะมีปัญหากันในเรื่องของภาวะญาติพี่น้องอันนี้ในบางคนบางท่านนะคะแต่ว่า ถามความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะเขาชอบคุณแล้วก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ ส่วนใครที่ก่อนหน้านี้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนโสด คุณไปเจอใครคนหนึ่งที่มีภาวะเป็นความมีความเป็นผู้นำแล้วคุณรู้สึกว่ามีความสุขบางคนคบกับคนที่เป็นหมอเป็นคนที่มีภูมิฐานอะนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วกันนะคะ คุณเคยรู้สึกสับสนอยู่ช่วงหนึ่งกับคนคนนี้ แต่เขาก็เหมือนว่ามีทีท่าแบบ จ้องมาที่คุณชอบคุณนะ แต่ก็กักกักเอาไว้ แต่ก็ไม่ปล่อยดูสิเนี่ยดาบเอามือสองเล่มเท้าเอาไว้ แต่ก็ ยังไม่ให้ความชัดเจนอะไรนะคะ แต่คุณเองก็เมินเฉยค่ะ แล้วก็เลือกที่จะก้าวผ่านไปเนี่ย ผ่านไปกับสิ่งต่างๆ ไม่สนใจสมบัติเหล่านี้นะคะ ในไพ่ใบนี้นะ ทีนี้ขอดูว่า แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับคนโสด ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นยังไงบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ Ace of Swords Hierophant อ๋อโอเค บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภต้องบอกว่าทุกๆ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า คุยเล่นๆ คุยกันขำๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถระวางใจลงไปได้ ไว้วางใจไม่ได้นั่นแหละนะคะ Ace of Swords ก็คุยกันขำๆนะ ไพ่โฟกัสสิคะ อ่ะนะคะโอเค เดี๋ยวขอโทษนะคะทุกคน เดี๋ยวให้น้องโฟกัสหน่อยนะคะ ซื้อกล้องมาใหม่อ่ะก็เป็น feeling ที่เหมือนกับประมาณว่าเขาไม่ได้ หมายถึงว่าตัวคุณเองไม่ได้โฟกัสให้กับใครแล้วยังไงรู้ไหม บางทีคุณอาจจะไปขอพรหรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่าง <laughs> อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะคะ หรือว่าอาจจะตั้งจิตอธิษฐานในใจนะว่า ความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่เนี่ยถ้าไม่ใช่ก็ให้ออกไปเลยนะคะ หรือว่าใช่ ก็ยังอยู่ คือคุณพร้อมที่จะเปิดรับมากขึ้น บางคนมีกำแพงในเรื่องของความรักมากขึ้น แต่เห็นกุญแจในไพ่ Hierophant เนี่ยของสำรับนี้เนี่ยนะคะ ไม่โฟกัสเลยโอเค เห็นกุญแจไหมมันน่าจะมีใครเข้ามาที่จะทำให้หัวใจของคุณเบิกบานในความรู้สึกได้ นะคะ แล้วเขาคนนี้ จะทำให้คุณได้กลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะไพ่ Four of Pentacles คุณจะไปเจอเขาในที่ที่เรียกว่า ที่กลางแจ้งอะ ไปเจอกันโดยบังเอิญที่กลางแจ้งอะ <laughs> ตลกไหมไม่ตลกนะเดี๋ยว คือคุณจะรักตัวเองมากขึ้นแล้วถามเรื่องคนรักเก่าแล้วก็เขายังไงเขาก็กลับมาจะมีทั้งคนใหม่ที่เข้ามาคนรักเก่าก็กลับมาด้วยนะคะเนี่ยคนรักเก่าจะพยายามจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งไพ่6ถ้วยอะ เนี่ยคนรักเก่าก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบ พยายามที่จะเข้ามาเลยแหละเหมือนจะคุย เหมือนกับว่าคุยเยอะๆคุยมากคุยอยู่3วันคุยอยู่3อาทิตย์พยายามกลับเข้ามาคุยกับคุณนะคะแต่คุณเองก็เหมือนนิ่งเฉยนะ พยายามไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้โฟกัสอะไรเกี่ยวกับ คนนี้มากสักเท่าไหร่แล้วนะคะคุณไปโฟกัสคนใหม่มากกว่าที่ทำให้ คนนี้มีแนวโน้มเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเหมือนคุณเขาอ่ะมี feeling ที่เหมือนกับว่าทำให้ตัวคุณอ่ะอยู่ในบริบทที่เรียกว่าสบายใจขึ้นแล้วก็มี passion ในการที่ ใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ เนี่ยกระตือรือร้นมากขึ้นอ่ะ นะเนี่ยกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ ขอดู relationship ของคุณหน่อย ในเดือนนี้ค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเป็นอย่างไร มีคนมาชอบมาถูกใจเยอะคุณจะมีการเปิดใจคุยกับคนคนนี้จริงๆค่ะคุณจะมีการเปิดใจคุยกับคนคนนี้ยิ้มค่ะสบายอกสบายใจไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ happy แล้วก็เขาน่าจะเป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานที่ดีหรือ คือคู่ควรกับตัวคุณด้วยนะคะคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาได้เข้ามาในชีวิตนะคะเข้ามาได้คุยกันนะคะจะเป็นการคุยกันแบบยังไม่มีสถานะยังไม่มีการเลื่อนขั้นของสถานะความสัมพันธ์โดยทันที นะคะต่างคนต่างมองไปข้างหน้านะคะคุณอาจจะเจอคนที่เขาค่อนข้างอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นคนที่ มีหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะเป็นเจ้านายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอดูสถานการณ์ส่งท้ายประมาณปลายเดือนของคุณหน่อยค่ะจะเป็นยังไงต่อ King โอ้ยมีคน มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนในเครื่องแบบด้วยนะเนี่ยคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย นะคะ มีคนในเครื่องแบบนะที่จะเข้ามา ในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะ นะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าลึกๆคุณยังตั้งกำแพงอยู่เพราะว่าคนรักเก่ายังมีมาวนเวียนไง แล้วก็เดือนนี้ชาวลัคนาโทษทีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะมีแนวโน้มที่ตัวคุณเนี่ยจะได้เดินทางไกลจะได้เดินทางไปนู่นไปนี่ด้วยไงมันก็เลยทำให้ส่งผลด้วยนะคะที่ทำให้คุณไม่ได้โฟกัสกับคนใหม่หรือว่าจะรีบร้อนมี relationship ที่เป็น ขยับสถานะอย่างรวดเร็วขนาดนั้น นะคะ มีแนวโน้มที่คนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาตินะสิงคโปร์ออสเตรีย จีนญี่ปุ่นเกาหลีแถบเอเชียด้วยนะคะเนี่ยคนที่ได้คุยกันเนี่ย มีแนวโน้มที่ว่าบางคนอาจจะ บางคนคุณอาจจะได้เจอคนที่เป็นคนไทยเหมือนกัน แต่บางคนคุณอาจจะได้เจอเขาในสถานการณ์ที่แบบ เจอกันตอนที่เดินทางนั่นแหละค่ะนะคะใครที่มีแนวโน้มเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็แล้วแต่ช่วงนี้มีลุ้นนะคะมีแนวโน้มจะได้เจอคนนี้จากการเดินทางนะคนใหม่ๆนี้นะคะจากการเดินทางนะคะอ่ะโอเคขอดูไพ่ Oracle Card อยากบอกอะไร คนโสดชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ เริ่มต้นใหม่ค่ะเป็นการเริ่มต้นใหม่ไพ่ใบนี้เป็นการที่เหมือนกับมีคนติดยศให้ก็หมายถึงว่า เรื่องราวในอดีตเก่าๆที่มันผ่านมานะทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงไปคุณจะยืดหน้ายืดแบบไหนยืดอกได้อย่างถาวรว่าชีวิตยืดอกได้แบบอย่างชัดเจนขอโทษทียืดอกได้อย่างชัดเจนว่าชีวิตฉันกำลังจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าเห็นไหมอ่ะครุฑนะคะ ทีนี้ดูอีก2ใบค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรอีก บุญกุศล ต่างๆหรือคุณงามความดีของคุณเองนั่นแหละที่ส่งผลให้คุณได้เจอคนที่มีศีลเสมอกับคุณค่ะเขากำลังส่งคนนั้นมาให้คุณนะ อีกใบหนึ่งค่ะสุดท้ายไพ่มีอะไรเตือนหรือเปล่าอ่ะทำไมมีความรู้สึกว่าไพ่จะเตือนนะ ไพ่ใบนี้ชัดเจนค่ะไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่า ไพ่บอกว่าให้ทำการเปลี่ยนแปลงเพราะไพ่ใบนี้เห็นไหมหมอกำลังทำศัลยกรรมจากหน้าเดิมแล้วเปลี่ยนใหม่ นะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณและไปมีแนวโน้มไปในทางที่ดีด้วยนะคะ ก็ ค่ะ อย่างที่หมอเคยบอกว่าคุณเชื่อในแรงดึงในกฎของแรงดึงดูดหรือไม่นะคะ ในกฎของแรงดึงดูดไม่พอคุณเชื่อในเรื่องของความดีความชั่วแน่นอนถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณทำตนเป็นคนดีสิ่งดีๆก็จะชักนำมาจริงๆค่ะแต่อย่าหลอกตัวเองนะคะว่าเราดีแล้วเราดีแล้วนั่นไม่ได้แล้วแปลว่าเราติดดีแต่ถ้าบอกเราก็มีดีมีชั่วมีไม่ดีนะแต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้คนแบบเนี้ยคนกลางๆอยากได้คนแบบไหนอยากเจอสังคมแบบไหนให้ทำตัวแบบนั้นนะคะ แต่นิมิตหมายที่ดีมากๆคนโสดชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณจะได้เจอคนที่เป็น type ของคุณเป็นสเปคของคุณนะคะในเดือนนี้นะคะก็ congratulation เลยล่วงหน้านะคะใครที่บอกว่าถ้าใครมีคำถามชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมีแน่ๆเลยหมอมีเซนมาว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะพระแม่ลักษมีมาท่านจะบอกว่าไงบ้างดูให้พิเศษนะ <laughs> มีความรู้สึกเข้ามาว่าต้องมีคนถามแน่แน่เลยในคลิปนี้ ท่านดิวให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะก็อย่าลืมนะคะ ทำรงตนอยู่ในผลงานความดีทำบุญทำกุศลนะคะเป็นคนรักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์แห่งความซื่อสัตย์นะคะ มีความรักที่ดีเข้ามาแล้วก็นะคะทำให้ดีนะคะอยู่ในศีลในธรรมนะท่านดิวให้แล้วเนี่ยจับมือแล้วเห็นไหมเนี่ยราหูก็หมายถึงการไปมู <laughs> นะคะทุกคน หมอรู้ทันใช่ไหม <laughs> ก็เป็นความเชื่อเนาะ ในการที่เราจะบนบานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยหมออยากให้ยึดอย่างหนึ่งว่าให้มองท่านเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่แล้วเราให้ความเคารพท่านเมื่อท่านให้ของขวัญของกำนัลหรือสิ่งดีๆกับเรามา เราก็ต้องตอบแทนโดยการเป็นคนดีดำรงตนอยู่ในคุณงามความดีนะคะเพื่อเป็นการตอบแทนท่านเพื่อให้ท่านเพื่อให้มันสมราคากับสิ่งที่เราไปขอท่านมานะทุกคน โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะคนโสดชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะมาดูไพ่สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่ Ace of Swords ค่ะ โอเคสถานะความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้ดีอยู่แล้วว่ามันเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มันเป็น ไพ่หนึ่งดาบเนาะเป็นดาบสองคมเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีการพัฒนาหรือชัดเจนนะคะแล้วสถานการณ์ที่ผ่านมาคือการไม่พูดไม่พูดไม่คุยมันมีเรื่องคาราคาซังเกี่ยวกับเรื่องคนรักเก่าบางท่านคุยกับชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยมันมีเรื่องเก่าที่ยังติดค้างอยู่ในใจอยู่นะคะคุณรู้แต่แรกแล้วว่าคุณเป็นเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของความสัมพันธ์นี้ The Lover บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเป็นคนรักเก่าของเขาหรือของคุณทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ มันมีเรื่องของคนคุยเก่าหรือคนที่มาคุยกันซ้อนซ้อนแล้วซ้อนอีกอยู่ในความสัมพันธ์นี้ นะคะแต่ปฏิกิริยาของความสัมพันธ์นี้ทั้งคุณและเขาเหมือนกับคุณมีความสัมพันธ์ที่ มีความสัมพันธ์พิเศษต่อกันมีความรู้สึกพิเศษต่อกันจริงๆสถานการณ์ของอุปสรรคของความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ ใบแรก The World พวกคุณอาจจะคบกับชาวต่างชาติคุยกับคนไกลหรือคนที่อยู่กันห่างไกลมากๆอยู่กันคนละจังหวัดเลยนะคะไพ่ The World แล้วก็ปัญหาของความสัมพันธ์ก็คือคุณเองอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วหรือเขาอาจจะเป็นคนมีครอบครัวมาแล้วแล้วก็ติดปัญหาเรื่องภาระหน้าที่ต่างๆ นะคะแล้วก็อาจจะมีคอนฟ lict กันในเรื่องของญาติพี่น้องของเขาหรือญาติพี่น้องของคุณอุ้ยแต่สถานการณ์ Hierophant กับ Two of Cups บางท่านคือชาวราศีพฤษภคือพวกคุณจริงใจต่อกันน่ะมีอะไรก็บอกกันน่ะแล้วคุณรักกันมากด้วยภายในใจมันมีแต่ความรู้สึกดีเนี่ย Two of Cups แล้วก็ไพ่ Hierophant น่ะนะคะ มีอะไรก็บอกกันไม่ได้โกหกอ่ะแต่บางอย่างที่ไม่ได้บอกก็เหมือนไม่ถือสากันน่ะมันเป็นความหวังดีต่อกันนะเนี่ย เขาคนนี้คิดยังไงกับคุณบ้างคะคนที่คุณคุยอยู่ด้วยค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Star บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล Nine of Swords เขารู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้บางคนอาจจะคุยกับคนที่ยังไม่หย่ากับภรรยาหรือหย่ากับสามีเนาะแต่แยกบ้านกันอยู่อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะคะ เขารู้ดีว่าเขาคิดยังไงกับคุณเหรอคุณเป็นคนเดียวที่เคยอยู่ที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอมาคุณเป็นเหมือนมุกเป็นเหมือนสิ่งมีค่าเป็นเหมือนสิ่งมีค่าสำหรับเขาอะนะคะ แต่เขาก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างยาก Nine of Swords เป็นสถานะของความสัมพันธ์ที่ มันจะใช่ก็ยังไม่ได้มันมีอุปสรรคปัญหามีเรื่องของการซ้อนกันอยู่หลายคนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คนรักเก่าของเขามีเพื่อนของเขาหรือคนที่แอบหมายปองเขาอยู่ชอบเขาอยู่วนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วย คนรักเก่าเขาอาจจะอายุเท่ากัน แต่คนคนนั้นน่ะที่เป็นคนเข้ามาเหมือนจะแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้ก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าเหมือนกันนะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนถ้าทีนี้คุณเขาค่ะ เขาคนนี้คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด The Devil โอ้เขารักคุณเขา happy กับการมีคุณมากเลยนะ แล้วก็หลงใหลในตัวคุณมาก มี passion กับคุณมาก บางท่านคุยกับชาว ราศีมังกรลัคนามังกรเขาหวงคุณด้วยเนี่ยดูสิหวงหวงเอาไว้นะคะ แล้วก็แบบถ้าใครเข้ามายุ่งวุ่นวายก็จะแบบรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะเนี่ย แต่เวลาที่ห่างกับเราไปแล้วไม่คุยแล้วก็หายไปอ่ะ เงียบๆนะ แต่พอคุณทำท่าเหมือนกับแบบว่าจะ say goodbye แล้วก็เหมือนทีท่าจะหวงคุณนะคะ ตัวคุณเองคิดยังไงกับคนคนนี้คะ ขอ3ใบ Justice บางท่านคุยกับชาวราศีตุล Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนู ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะออกมาในทิศทางไหน คุณจะยึดถือหลักการของความถูกต้องไพ่ใบแรก Justice นะคะ อยู่อย่างหงส์อ่ะง่ายๆ เราอยู่อย่างหงส์เราเป็นหงส์นะคะ เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีของตัวเองไพ่ Temperance แต่ในใจคุณก็พยายามที่จะให้โอกาสเขา ให้เขาเคลียร์ทุกอย่างนะคะ คุณมองนะ คุณมุมมองเนี่ย คุณมองนะ คุณมองเห็นอนาคตเหมือนกัน หรือคุณแอบคาดหวังในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แต่คุณจะใช้เหตุและผลกับมันมากๆ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ขอ6ใบ แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ไพ่ใบแรก Page of Pentacles คนที่เคยเป็นปัญหาเป็นประเด็นอะ ที่เคยวุ่นวายอะไรกับเขาอยู่อะนั่นแหละจะเหมือนกับว่าจะเข้ามาแทรกแซงพยายามจะเข้ามามีบทบาท แล้วก็มีเหตุที่ทำให้พวกคุณทั้งสองคนเนี่ย มีเรื่องผิดใจกันแต่ก็ห่างกันไม่ได้นะก็มีเรื่องผิดใจกันหรือเข้าใจผิดกัน เนี่ยตึงๆใส่กันอะนะคะThe Hermit ความสัมพันธ์ประมาณกลางๆเดือนจะค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆเลยนะจะเงียบเขาเงียบคุณเงียบบางท่านคุยชาวราศีกันลัคนากันแต่แอบส่องส่องมองมองถามไถ่นะคะอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านคุณ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกเขา แล้วคุณดันมีเหตุมีปัญหาทะเลาะกันกับลูกของเขาอันนี้ในคนที่คบกับคนที่เป็นมีครอบครัวมาแล้วหย่าร้างมาแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องเด็กที่จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดเรื่องเซนซิทีฟตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะทีนี้มาดู2สัปดาห์สุดท้ายนะคะของเดือนพฤศจิกายนบ้างสถานการณ์ความสัมพันธ์ relationship นี้จะเป็นยังไงต่อไปกับสถานะไม่ชัดเจน The High Priestess วายเงียบ เงียบน้อยอกน้อยใจคิดเล็กคิดน้อยนะคะเขามี reaction อะไรกับความสัมพันธ์นี้คะหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเขาจะทำอะไร เขาทำอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรมากเลยดูสิเนี่ย จมอยู่ในน้ำนะคะแต่ว่าเขาก็จะพยายามปกป้องไม่ให้สูญเสียคุณไปนะจะพยายามทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อไม่ให้สูญเสียคุณไปนะคะแล้วก็จะมีการแอบมาเจอคุณหรือว่ามาหาคุณด้วยนะคะขอดู reaction ของคุณหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้หน่อย2ดาบ1เหรียญ คุณจะมองไปข้างหน้าแล้วนะมองไปข้างหน้าไม่พอค่ะคุณจะให้คนนี้คุณจะเนี่ยกำลังยกเหรียญออกไปคุณจะใช้เหตุและผลทั้งหมดในการตัดสินใจที่จะลากคนนี้ไปอยู่ในลำดับที่เรียกว่าเป็น choice ของคุณคุณจะไม่ให้เขาเป็น number one ของคุณอีกแล้วนะคะ ปลายสัปดาห์ไม่ใช่ปลายเดือน ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไง Ace of Pentacles ก็ยังมีการพูดคุยกันค่ะแต่ว่าไม่เหมือนเดิมแล้วอะ โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มี relationship ก็ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ มันจะมีดีบ้างร้ายบ้างประมาณ ช่วง ประมาณปลายเดือนนะคะ คุยกันบ้างหวานใส่กันบ้างหรือพูดความเป็นห่วงใยกันบ้างแต่ก็มามาหายหายนะความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปค่ะขอดูไพ่ Oracle Card ค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกอะไร คะกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับสถานะไม่ชัดเจน <coughs> Grand Opening โอ้ โห ไพ่มีหน้าที่พยากรณ์ด้วยและบอกด้วย ความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะต้อง เจอเรื่อง toxic หรือหมอขอโทษนะขอพูดตรงๆคุณต้องเป็นบ้าก่อนที่มันจะดีกว่ามันจะดีอ่ะขอโทษนะพูดตรงๆเลยนะคะมันจะ toxic relationship ค่อนข้างเยอะค่ะ นะ แล้วสุดท้ายมันจะคุณอ่ะไพ่บอกว่าสถานการณ์ตรงนี้ให้คุณอ่ะไปปรึกษาผู้ใหญ่หรือปรึกษาคนที่พอที่จะคุยแล้วทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจได้ นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมีผู้ใหญ่หรือมีใครบางคนแนะนำคนดีๆให้กับคุณเหรอ เพิ่แบบมีโอกาสที่จะแบบปุบปับ แบบเป็นคนดีที่เขาจะพร้อมที่จะแต่งงานกับคุณอะ พร้อมที่จะไปกับคุณได้เลยอะ สองใบนี้หมายถึงคนที่คุยหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ อ๋อโอเค แต่คุณยังไม่เลือกอันนี้เพิ่มเติมให้อีกหน่อยนะคุณเหมือนจะรอคนคนนี้นะคะ แต่มันมีสัญญาณออกมาหมอก็ต้องอ่านตามไพ่นะว่า ถ้าคุณรอความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีโอกาส grand opening ก็คือก็มีโอกาสที่จะ มันจะอย่างนี้ สัปดาห์นี้เหมือนเดือนนี้เหมือนกับห่างกัน ผิดใจกัน เดี๋ยวมาดูเดือนถัดไปแล้วกันนะ เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมามันมีความหมายที่ว่า พวกคุณมีโอกาสมีสัญญาณนะที่จะสามารถไปกันได้หรือเป็นคนรักกันได้ จริงๆอะนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆในเรื่องของการแต่งงานเนี่ย ก็ แต่แค่ว่าดวงตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นที่ยังเปิดขนาดนั้นน่ะนะคะ พอไพ่บอกว่าคุณจะ toxic relationship มากๆ อย่างไพ่ใบเมื่อกี้คุณจะถึงขั้น toxic relationship เลยนะคะจนกว่าจะได้ relationship ตรงนี้มา แต่ไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยหมอก็ต้องอ่านตามนั้นนะ เนี่ยนะคะอ่ะ ก็เอาเป็นว่า ยังต้องอยู่บนพื้นฐานในเดือนนี้ยังต้องอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองเป็นที่ตั้งเอาไว้ก่อน นะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นประสาทเสียหรือแย่ ไปกับสิ่งเหล่านั้น หรือตอนนี้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องสถานการณ์ทั่วไปของชีวิตดีกว่านะคะ ในตอนนี้เนาะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับสถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์เลยค่ะ เป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อย กรณีที่หนึ่งชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในช่วงนี้ถ้า มีคุณอาจจะมีปากเสียงกันทุกเรื่อง <laughs> Seven of Cups เรื่องอะไรก็สามารถหยิบยกมาได้7ถ้วยอ่ะเนี่ยเรื่องอะไรก็ตามก็สามารถหยิบยกมาได้ให้เป็นเรื่อง sensitive ทำให้มีปัญหาแล้วก็ time out กันหลายครั้งก็คือแยกกันก่อนนะคะ ห่างๆกันก่อนนะคะ มีเรื่องลูกเรื่องจุกจิก แต่พวกคุณก็มีความรักกันนะ มีความรักกันเป็น feeling ที่เหมือนกับพยายามข่มใจให้อยู่กับเหนือปัญหาที่มันจะเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้ระหว่างคนมีคู่นะคะ สถานการณ์ของพวกคุณเป็นยังไงกันอีกขอ3ใบแล้วเดี๋ยวขอดูความรู้สึกเลย The Emperor คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีภาวะเป็นความเป็นผู้นำสูงไม่ว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่คนรักของคุณไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามจะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงนะคะแล้วก็เรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจที่ทำให้มีปัญหาจะต้องถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลานะคะตัวคุณเองอาจจะเป็นคน มีคนแล้วก็มีคนเข้ามาคุยแก้เหงาด้วยระหว่างที่เขาเจ้าอารมณ์ หรือเขาไม่น่ารักกับคุณนะคะมันก็เลยทำให้ เป็นปัญหาที่ติดอยู่ในใจแล้วก็ไม่ได้พูดกันทั้งเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆก็แบบช่างมันเถอะช่างมันเถอะนะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้เป็นประเด็นในเรื่องของความรักที่ทำให้อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาที่มันเป็นการอ่านสลับกันได้ที่แอบไปคุยกับคนอื่นบ้างอะไรบ้างเนาะ อ่ะทีนี้ดูต่อเลยนะคะ คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณขอ3ใบ Strength เขาอยาก โอเคเลย เขาเหมือนอยากต่อรองกับคุณอะถ้าคุณยังไม่แต่งงานกำลังดูใจกันอยู่คบหากันอยู่ เขาอยากจะต่อรองคุณว่าถ้าอยากแต่งงานอะก็ต้องให้เขาเป็นผู้นำนะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> อันนี้ในกรณีของท่านบางคนแต่ถ้าเขารักคุณไหมรักค่ะแต่ไพ่ The Lover ขึ้นมามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่อรองแต่มันขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Four of Wands ก็คือคุณนี่แหละคนรักคุณนี่แหละคือคนที่อยากจะไปต่อคุณนี่แหละคืออนาคตนะคะหรืออีกในหนึ่งถ้าคุณเป็นฝ่ายเจ้าชู้เองหรือมีคนอื่นเองแล้วก็เขาก็รู้สึกว่านี่มันก็เป็นครอบครัวแล้วฉันก็เลือกเธอแต่ฉันรู้สึกเหลือเกินว่า ฉันทำสิ่งนี้อยู่คนเดียวแบกอยู่คนเดียวแล้วฉันรู้สึกว่าเธอจะไปมีคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอันนี้นะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ หรือตัวเขาเองทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ คุณเขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใดคาดหวังค่ะคาดหวังเลยใบเดียวชัดเจนมากคาดหวังค่ะ คาดหวังตัวคุณคิดยังไงกับคนรักของคุณคะขอ3ใบก่อน มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะเนาะคุณรู้สึกอ๋อความสัมพันธ์นี้คุณเคยเลิกกันมาครั้งหนึ่งหรือเลิกกันมาหลายครั้งแล้วกลับมากันอีก เขาเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าการกลับมาครั้งนี้เขาอยากทำให้มันดีที่สุดส่วนตัวคุณก็รู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้คุณก็อยากทำให้มันดีที่สุดของความสัมพันธ์ถ้าเคยเลิกลากันไปแล้วกลับมาหรือความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหากันแล้วกลับมา แต่คุณก็ยังแอบกลัวกล้าๆกลัวๆอยู่สิไม่กล้าเดินไม่กล้าออกมาจากหลุมโฟกัสหน่อยจ้า นะคะคุณไม่กล้าที่จะออกมาจากหลุมพรางนะคะคุณยังกล้าๆกลัวๆอยู่อะ เนี่ย คุณยังกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ อีกนิดนึง คุณถามว่าคุณคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไหมก็ต้องบอกเลยว่า ยังไม่ก็คาดหวังการกลับมาหรือการมีปัญหากันครั้งที่แล้วของความสัมพันธ์คุณก็รู้สึกว่ายังใจตุ้มๆต่อมๆอยู่ยังไม่ได้จะ คาดหวังกันมากแต่ก็จะไปต่อนะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ โอเค Nine of Cups ในช่วงสัปดาห์แรกถึงสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่2ของเดือนนะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนมีคู่จะมีปัญหาระหองระแหงกันนะคะในเรื่องของความหึงหวงหวาดระแวง นะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ ที่มาก็คือเรื่องเก่านั่นแหละเรื่องเก่าขุดขึ้นมาไม่พอเนี่ย judgment เป็นเรื่องเดิมนะคะ แล้วก็ทำให้มีปัญหากันเขาอาจจะไปมองใครหรือว่าคุณเองอาจจะมี ปฏิกิริยาอะไรนิดหน่อยๆเรื่องความรักกับเขาแล้วก็เลยทำให้เกิดปัญหา toxic relationship เกิดขึ้น สัปดาห์2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไง ทะเลาะกันแล้วก็หนีไปอีกนะคะ หนีไปแต่เขาจะตามคุณกลับมาไปเจรจาค่ะ เพื่อเอาคุณกลับมานะคะก็จะมีการพูดคุยกันนะคะแก้เคล็ดนิดนึงชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณอาจจะเดินทางก็ได้ค่ะเดินทาง แบบ เดินทางไปทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีระยะทางหน่อยมันก็ทำให้แก้เคล็ดในความสัมพันธ์เพื่อให้คุณกับคู่รักของคุณอะ ปัญหาหรือประเด็นของความสัมพันธ์มันอาจจะน้อยลงมันทำให้น้อยลงได้เพราะสุดท้ายไพ่ขึ้นมาเป็น The Sun อะนะคะเนี่ยไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงว่าปัญหาทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลายได้ด้วยตัวมันเองนะคะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้เลยค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับคนมีคู่ค่ะ